ตอนนี้นะคะแม่จ๋าจะมาอ่าช้อปปิ้งเนาะอยากกินหมูกระทะนะคะ ก็เลยจะมาซื้อหมูกระทะแต่ว่าอ่าก่อนอื่นแม่จ๋าขอแวะเบิ่งแผนกชุดชั้นในชุดว่ายน้ำก่อนเนาะเพราะว่าอ่าที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอ่าซื้อมาจากช็อป H and M เนาะเป็นของแบรนด์ H and M เนาะอ่า H and M นั่นแหละนะคะ นี่แม่จ๋าเจอแล้วนะคะ เป็นชุดที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนาะซึ่งแม่จ๋ากะมาเบิ่งแล้วนะคะ ลักษณะเขาจะเป็น อ่าเขาเขียนในป้ายนี่นะคะ เขาเขียนไว้ว่าเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ไม่ใช่เป็นชุดบอดี้สูทเนาะซึ่งเขาจะมีการอ่าผูกหลังนะคะ เชือกด้านหลังก็สามารถปรับสายได้เนาะแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นนิดหน่อยนะคะสำหรับชุดว่ายน้ำนะคะ ชุดนี้เนาะแม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะคะแล้วก็สีเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์อ่าสามสิบแปดเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า ยูโรเนาะก็ตกไปอ่าสองร้อยกว่าบาทเนาะแต่ว่าราคาก่อนหน้านี้ก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกไป หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ หนึ่งพัน กว่าบาทเนาะสำหรับชุดว่ายน้ำชุดนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองหาเบิ่งแม่จ๋ารู้สึกว่าเขาจะมีกางเกงในด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ น่าจะเข้าเซตกันนี่แหละ เดี๋ยวแม่จ๋าจะดูนะคะ ด้านล่างนะคะ แต่ว่าชุดว่ายน้ำที่เหลืออยู่นี่ อันนี้เป็นไซส์สามสิบแปดนี่ เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ ชุดนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นไซส์สี่สิบขึ้นเลยนะคะ ก็จะเหลือแต่ไซส์ใหญ่ๆเนาะ แม่จ๋าก็บ่แน่ใจว่าจะใส่ได้บ่ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเบอร์ใหญ่นะคะ สามสิบแปด เพราะว่าปกติแม่จ๋าจะใส่อ่าสามสิบหกนะคะ แต่อันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาเป็นช่วงที่แบบกำลังลดราคานะคะ แสดงว่าชุดนี้เขาออกมานานสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้สวยมากค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นแบบเป็นชุดบอดี้สูทมากกว่าที่จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาปักเลื่อมทองอะไรประมาณนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ อยากบอกว่าแม่จ๋าเหลือบเห็นอ่าเป็นชุดกางเกงว่ายน้ำนะคะ เป็นกางเกงว่ายน้ำเป็นสีเดียวกันเหมือนจะเข้ากับชุดนี้แหละที่วางอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหยิบมาให้เบิ่งนะคะ เขาน่าจะเป็นเซตเดียวกันนะคะ เป็นเหมือนกางเกงชั้นในหรือเป็นกางเกงว่ายน้ำอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เบิ่งลักษณะแล้วตัวนี้เหมาะที่จะเป็นชุดบอดี้สูทกับประมาณว่าเหมือนเอาไปใส่คู่กับกางเกงยีนหรืออะไรก็ได้สวยๆเท่ๆนะคะ เพราะว่าอ่าด้านหลังคือแบบเขาเปิดหลังนะคะ เขาโชว์แผ่นหลังอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็สามารถเอาไปดัดแปลงใส่เป็นแบบว่าบ่ต้องใส่เฮ็ดเป็นชุดว่ายน้ำก็ได้ แล้วเขาก็เหลืออีกหลายไซส์นะคะ นี่ที่อยู่ข้างล่างแต่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี่คืออ่าเขาลดราคาทั้งหมดเลยเนาะ น่าจะเป็นอ่าแฟชั่นของปีที่แล้วนะคะ เขาจะมีของใหม่เข้ามาในเดือนหน้า ช่วงนี้ก็เลยทุกอย่างจะลดราคานะคะ แล้วนี่เป็นกางเกงนะคะ ที่แม่จ๋าบอกว่าเข้ากันกับชุดว่ายน้ำเมื่อกี้นะคะ น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะคะ เป็นเซตเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย แต่ว่ากางเกงตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะคะ เบอร์สี่สิบสี่ แม่จ๋าคงจะไม่ซื้อไปเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่มากนะคะ แม่จ๋าจะเอาไปแต่ชุดว่ายน้ำชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะไปซื้อของสดกันนะคะ ตอนนี้แม่จ๋าก็มาซื้อผักนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นอ่าผักกาดขาวเนาะ ซึ่งแม่จ๋าจะเอาไปเฮ็ดอ่าในส่วนของหมูกระทะกินเนาะแล้วก็จะมาตามหาเบิ่งผักที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำอีกประเภทหนึ่งซึ่งกะหล่ำแบบนี้เขาจะหวานนะคะแม่จ๋าชอบกินเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเบิ่งแผนกอื่นๆเนาะ อันนี้โซนของห้างที่จะขายของต่างๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาซื้ออ่าเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระเทียมนำเนาะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านหมดกินนะคะ เราก็จะมีขึ้นฉ่ายนะคะ แผนกหอมก็จะมีหอมขาว หอมแดง หอมแขกกระเทียมนะคะ ต่างๆ ไว้ให้เราเลือกสรรถุงน้อยถุงใหญ่หยังก็ว่ากันไป เลือกซื้อได้ตามชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จจากแผนกนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแผนกหมูนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาดูอันนี้ในส่วนของปูอัดเนาะน้องอเล็กเพิ่นมากินนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาปลาแซลมอนไปหนึ่งแพ็คนะคะ เสร็จแล้วถัดจากแผนกปลาก็จะเป็นแผนกหมูแผนกไก่เนื้อต่างๆเนาะมีกระดูกมีเนื้อน้ำซุปมีอะไรต่างๆแม่จ๋าจะซื้อหมูที่เป็นติดมันหน่อยเนาะเพราะว่าหมูกระทะนะคะ ต้องใช้เนื้อที่ติดมันหน่อยจะอร่อยนะคะ เสร็จแล้วถัดมานะคะมื้อนี้มีผ้าขี้ริ้วน้ำเหลืออยู่แพ็คหนึ่งเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะหยิบไปนะคะ เผื่อว่าได้กินแจ่วฮ้อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นึกอยากนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นกระดูกนะคะ แม่จ๋าจะซื้อไว้ไปต้มน้ำซุปนะคะ มาทางนี้ เข็นดีๆลูก ทางนี้ โอเค เดี๋ยวมาม่าจะซื้องาขาวตามหางาขาวก่อน งาขาวกับกะทิ นี่โอเค วุ้นเส้น วุ้นเส้น เส้นหมี่เรามีเดี๋ยวแม่จ๋าซื้อกะทิก่อน กะทิของไทยก็มีนะคะ แต่ว่า
Genau.
แม่จ๋าจะซื้อกะทิอันนี้บ่มีน้ำตาลแล้วก็บ่มีอ้วนนะคะ กะทิ ยี่ห้อนี้นะคะ
This small inside here.
โอ้ น้ำจิ้มไก่ นี่ข้าวโพดลูกข้าวโพดกระป๋อง แม่จ๋าจะเอาไปใส่น้ำซุป เอาไปต้มซุป งาขาว ไปแล้วเข็นเข็นใจตั้งใจตั้ง
Ach, nee. No, Yuri!
ชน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 
Ach,
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะจ่ายตังค์นะคะ หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่เราซื้อมาเนาะแม่จ๋าอยากกินหมูกระทะนะคะก็มีกระดูกมาต้มน้ำซุป แล้วก็ใดๆต่างๆ ก็มีหมู มีไก่ มีปลา แล้วก็มีตับ มีผ้าขี้ริ้วอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีผักนิดหน่อยเนาะ ซึ่งแม่จ๋าจะเอามาเฮ็ดอ่า หมูกระทะกินเนาะ อยากกินหมูกระทะนะคะ แล้วก็มีผักนิดหน่อยเนาะ เสร็จแล้วที่นี่นะคะแม่จ๋ากลับไปเจออ่า นี่เนาะ จังที่ให้เห็นแหละ เป็นชุดว่ายน้ำนะ คือเขาเขียนไว้อยู่ในนี่บ่แม่นชุดบอดี้สูทนะคะ เป็นเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ นี่เนาะที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะคะกะเป็นยี่ห้อของ H and M เนาะแม่จ๋าไปหามาเบิ่งแล้วนะคะ รุ่นนี้เขากะบ่มีกระดุมแป๊กนะคะ อยู่ตรงเป้านะคะบ่มีกระดุมเนาะแล้วก็ผ้าจะบ่ค่อยมีความยืดหยุ่นปานใดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตรงช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีฟองน้ำเนาะช่วงหน้าอกเขาจะมีฟองน้ำนะคะ เสร็จแล้วด้านหลังก็จะเป็นอ่าผูกหลังนะคะ นี่ด้านหลังเขาจะเป็นผูกหลังแบบนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะชุดว่ายน้ำก็คือจะเว้าสูงแน่อยู่นะคะ แล้วก็มีเชือกผูกหลังแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถปรับสายได้นะคะ สายสามารถปรับระดับได้เนาะซึ่งกะแล้วก็เขาก็จะมีเป็นกางเกงชั้นในด้วยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเนาะแต่ว่าแม่จ๋าว่าจะซื้อมาแต่ว่าเขาไซส์ใหญ่นะคะ เหลืออยู่ตัวเดียวไซส์สี่สิบสี่นะคะ ก็เลยบ่ได้มาที่นี่แม่จ๋าก็เลยลองซื้ออ่าไซส์ตัวนี้มานะคะ ก็คือเป็นไซส์สามสิบแปดนะคะ แต่ก่อนนะคะ ราคาก็ประมาณนี้แหละยี่สิบเก้ากับสามสิบยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ แต่มื้อนี้นะคะ คือแบบเขาลดราคาแล้วของเขาน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ห้าจุดเก้าเก้า ยูโรนะคะ ก็ตกไปประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะสำหรับชุดว่ายน้ำชุดนี้เนาะนี่นะคะ สีสวยมากนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าแม่จ๋าก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเนาะตั้งแต่เขาไลฟ์สดตั้งแต่มื้อแรกเนาะที่ตามหาเนาะอ่าก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเนาะกะไว้อาลัยกับคุณแตงโมด้วยนะคะ ที่เสียชีวิตเนาะอ่าดูข่าวแล้วก็เศร้ามากนะคะ เสียใจมากๆ ช่วงนี้ก็คือแบบแบบช่วงนี้คือแบบแม่จ๋าติดตามข่าวตลอดเลยนะคะก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะขอหั่นหมูหั่นหยังเนาะหมักก่อนแล้วก็เฮาจะกินหมูกระทะกันนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ำแล้วคงจะบ่ทันแล้วนะคะ แม่จ๋าก็จะหั่นแล้วก็หมักหมูไว้นะคะ เพื่อจะให้เขาเข้าเครื่องเข้าหยังดีๆจะได้นิ่มเนาะแล้วก็เตรียมผักเตรียมน้ำซุปไว้เนาะแล้วก็จั่งไหนเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะมากินหมูกระทะกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ และท้ายสุดนี้แม่จ๋าก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับชาวยูเครนด้วยนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นและจบลงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ